เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองไปในทันทีครับคุณผู้ชมสำหรับกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่เรียกได้ว่าถูกสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยนำมาเป็นประเด็นสำคัญนะครับก่อนเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ลีกวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีในเกมที่ IBK Altos จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Red Spark นะครับทีมอันดับ 4 กับอันดับ 5 ดวลกันเพื่อแย่งพื้นที่สำคัญในการจี้อันดับที่ 3 อย่าง GS Caltex เรื่องนี้นะครับสื่อเกาหลีหยิบยกประเด็นพร้อมทั้งพูดถึงพรพรรณนะครับที่กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมที่พ่อใหญ่ IBK Altos จะขาดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาขยายกันนะครับรวมไปถึงกรณีดราม่าเดือดเดือดสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงนะครับต่างชาติในลีกเกาหลีที่ตอนนี้ถูกกดดันขั้นสุดนะครับฟอร์มหล่นเล่นไม่ดีไล่กลับบ้านถือเป็นธรรมเนียมหรือไม่เดี๋ยวมาเล่าและมาขยายให้ฟังนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมก่อนดาร์บี้แมตช์อาเซียนนะครับในการแข่งขันโคโววีลีกเกาหลีใต้ระหว่างกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ที่เล่นให้กับสโมสร IBK Altos กับทางเมกาวาตีครับผู้เล่นของเรสปาร์คที่จะดวลกันในการแย่งชิงพื้นที่นะครับเพื่อจี้อันดับที่ 3 ทีมอันดับที่ 4 กับ 5 จะดวลกันในครั้งนี้แต้มเท่ากันทุกอย่างดูน่าสนใจแถมยังถูกหยิบยกว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจและคนเกาหลีให้ความสนใจในเกมนี้แบบสุดๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม เรื่องหนึ่งที่กลายเป็นกรณีที่ถูกพูดถึงเยอะก็คือสถานการณ์ของกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ที่เรียกได้ว่าณตอนนี้เองเนี่ยผลงานของเธอเนี่ยเรียกว่ายังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจากสโมสร IBK Altos จนมีข่าวลือว่า กัปตันผู้อาจจะย้ายทีมหรือไม่อะไรทำนองนี้นะครับคุณผู้ชมล่าสุดสื่อฝั่งเกาหลียืนยันอย่างชัดเจนวินาทีนี้นะครับ IBK Altos ภายใต้การคุมทีมของพ่อใหญ่คิมโฮชอยเนี่ย ไม่สามารถที่จะขาดมือเซตดีๆอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ได้เลยครับ เรื่องนี้สื่อเกาหลียืนยันอย่างชัดเจนว่า จากสถิตินะครับนับตั้งแต่เข้าสู่รอบที่2รอบ3รอบ4เนี่ย ถ้าหาก IBK Altos ไม่มีกัปตันผู้ รับประกันว่าเละไปนานแล้วนะครับดีไม่ดีจะจมอยู่ท้ายตารางด้วยเพราะว่า วิธีการเล่นนะครับวิธีการสร้างสรรค์ของเธอเนี่ยช่วย ให้ทีม IBK Altos เนี่ยสามารถลบภาพจำนะครับลบภาพร้ายๆไม่ว่าจะเป็นบอลแรกสุดห่วยนะครับการโจมตีคู่ต่อสู้ดีบ้างไม่ดีบ้างได้เลยนะครับแถมสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ย IBK Altos ยังได้ชอยจองมินยกระดับเป็นตัวบล็อกของทีมขึ้นมากลายเป็นจุดแข็งสำคัญเมื่อมาประสานงานกับเซตเตอร์อย่างพรพรรณเนี่ยสองคนเรียกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสื่อเกาหลีก็เลยมองอย่างชัดเจนว่ายังไงก็ตามแต่วินาทีนี้นะครับ พ่อใหญ่ IBK Altos ขาดกัปตันผู้ไม่ได้อย่างแน่นอนและการที่ทางฝั่งของพ่อใหญ่ ไม่มีการพูดถึงเรื่องอนาคตของพรพรรณเนี่ย ทางฝั่งเกาหลีก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าพ่อใหญ่คิมโฮชอยเนี่ยแกเป็นคนดาบพรพรรณมาเองนะครับและแกเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างในตัวของกัปตันผู้ก็เลยนะครับต้องการเป็นกำลังหลักแล้วไม่อยากที่จะกดดันเธอมากนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับทิศทางอย่างชัดเจนว่าแบบนี้กัปตันผู้ยังคงอยู่ในแผนทำงานของ IBK Altos แน่ๆนะครับสื่อเกาหลีมั่นใจสุดๆเพราะว่าถ้าจะไปหาตัวเซตเตอร์คนอื่นๆเนี่ย ไม่มีเลยนะครับตอนนี้ <laughs> IBK อยู่ในสถานการณ์ถ้าปล่อยพรพรรณเละแน่พังแน่นะครับดังนั้นพ่อใหญ่ IBK ในช่วงหลังเนี่ยท่าทีก็เปลี่ยนไปนะครับไม่ค่อยที่จะกดดันตัวของพรพรรณสักเท่าไหร่กลับกลายเป็นตัวรุกต่างหากรวมไปถึงตัวบอลแรกนะครับช่วยหน่อยฮะช่วยให้ทีมกลับมาดีวันดีคืนขึ้นสักหน่อยและแน่นอนนะครับเมื่อพูดถึงพรพรรณแล้วก็ต้องพูดถึงเมกาวตีด้วยนะครับเป็นหนึ่งในนักกีฬาหัวเสาทีมชาติอินโดนีเซียที่เรียกว่า กำลังทำผลงานได้ดีขึ้นนะหลังจากหล่นหายไปพักหนึ่งนะแล้วก็เรียกว่ากระแสของเธอเนี่ยมันดีจนถึงขั้นที่ทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยก็เลือกทั้งพรพรรณแล้วก็เมกาวตีเป็น2นักกีฬาโควต้าเอเชียถ้าจะมีการเพิ่มเงินเดือนเนี่ยถึงขีดสุดตั้งแต่ฤดูกาลที่2เนี่ย2คนนี้น่าจะได้เพิ่มเงินเดือนแบบสุดๆเลยเรียกว่าตอนนี้เกาหลีรักใครรักจริงครับคุณผู้ชมแต่ต้องยอมรับว่าไอ้ดราม่าเกาหลีล่าสุดเนี่ยโอ้โห มันกลายเป็นประเด็นลุกลามใหญ่โตมากๆแล้วนะครับสำหรับกรณีของเยเลน่านะครับผู้เล่นของ Pink Spider Pink Spider นะครับที่มีเจ๊คิมยองคยองล่าสุดลงสนามประจำวันนี้ก็เป็นฝ่ายบุกไปแพ้นะครับ GS Caltex GS Caltex นี่ฟอร์มฮอตมากๆเลยหลังพลิกสถานการณ์เอาชนะทีมของพรพรรณมาได้เนี่ยดูเล่นอย่างมั่นใจแล้วก็ทำแต้มทิ้งห่างอันดับ3ดูแข็งแรงมากๆเลยแต่ประเด็นนะครับที่นอกเหนือจากนั้นก็คือโอ้โหการถูกจับตามองนะครับเกมล่าสุดเนี่ยดราม่านะ เรื่องของเยเลน่าที่ฟอร์มตกถึงขั้นนะครับที่แฟนๆออกมาประท้วงให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นโควต้าต่างชาติแบบสุดๆตัวโค้ชเองนะครับก็ถูกกดดันจากรอบด้านเลยนะว่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนสักทีไม่งั้นเนี่ย Pink Spider ไม่มีทางสู้กับทางฮุนไดที่ทีมน้องสองได้อย่างแน่นอนนะครับเรื่องนี้ตัวโค้ช Pink Spider ก็บอกอย่างชัดเจนว่าเยเลน่าทำงานหนักเพื่อทำให้ผลงานดีขึ้น เขาเองเขาเข้าใจแต่อยากให้ผลลัพธ์มันดีกว่านี้อยากให้คนเกาหลีใจเย็นๆหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเห็นช่องศพช่องดราม่าอะไรก็ซัดนักกีฬาต่างชาติยับเยินยู่ยี่ไปหมดเลยนะครับเรียกว่าตอนนี้เกาหลีกดดันรอบด้านทั้งเรื่องของการออกมาตีข่าวเยเลน่าไม่ไหวฟอร์มหล่นบ้างเงินเดือนเยอะไปไม่เหมาะกับ Pink Spider ให้เจ๊คิมแบกได้ยังไงโอ้โห ลุกลามใหญ่โตกลายเป็นประเด็นเดือดแบบสุดๆครับผมเองก็เฝ้าสังเกตประเด็นนี้อย่างชัดเจนนะคือ ลีกเกาหลีเนี่ยถ้ารักใครนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาต่างชาติเนี่ยโอ้โห พรีเฟนนะครับแบบสุดๆอย่างผมดูเคสของกัปตันผู้เนี่ยโอ้โหตอนช่วง peak ๆเนี่ยข่าวรายวันยกย่องเปลี่ยนวงการอะไรแบบไปหมดเลยและล่าสุดก็เป็นประเด็นของน้องสองวิภาวีศรีทองที่โอ้โหเรียกว่าถามว่าแบบนี้มีอีกไหมอยากได้สเปคแบบนี้อีกเพียบไปหมดเลย แต่ถ้าเรามองโดยภาพความเป็นจริงกับกลุ่มนักกีฬาที่ยังไม่ได้แบบผลงานดีเหมือนที่ผมเอ่ยมาเอาตัวอย่างง่ายๆอย่างคนไทยเราอย่างโมเมธนชาถูกกดดันทุกวันสื่อเกาหลีเขียนข่าวเล่นไม่ดีนะครับหลุดตำแหน่งนะวิพากษ์วิจารณ์กันยับเยินยู่ยี่เลยหรือแฟนเกาหลีเองก็ออกมาคอมเมนต์แล้วว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทำนองนี้ผมเองผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโอ้โหวัฒนธรรมแบบนี้มันช่างโหดร้ายกับนักกีฬาต่างชาติเหลือเกินนะกูซานะครับยอมเล่นในการกำหนดเพดานเงินเดือนนะครับรับเงินเดือนเป็นรองนักกีฬาเกาหลีใต้แต่ผลงานหล่นมาก็โดนหนักเหมือนกันเคสนี้ผมเป็นกำลังใจให้กับโมเมธนัชชานะให้เธอเนี่ยสามารถกลับมาเรียกฟอร์มเก่งให้ได้โดยไวก่อนอื่นขอโอกาสกับไฮพาร์ทกลับมาเป็นตัวหลักก่อนน่าสนใจและน่าจับตามองสุดๆคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับปิดท้ายกันที่เรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับโอ้โหไม่ได้พูดถึงนานๆเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยเราล่าสุดเนี่ยหนึ่งในนักกีฬา7เซียนอย่างกิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์อดีตกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ย ออกมาพูดถึงโอกาสของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในการคว้าตั๋วไปโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ โดยกัปตันกิฟเนี่ยบอกนะครับคุณผู้ชมว่าตอนนี้ยังไม่ได้หมดโอกาสนะ เพราะว่าการเก็บคะแนนรอบสุดท้ายเนี่ยจะสิ้นสุดที่เนชั่นลีก 3 สนาม ตอนนี้ทีมอยู่อันดับ 1-10 ของโลกจะมีโอกาสไปมากที่สุด แต่ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 13 เลยนะ ยังมีโอกาสเก็บคะแนนแล้วอัพตัวเองเข้าไปอยู่ในอันดับ 1-10 ให้ได้ เรามีโอกาสจะได้ไปโอลิมปิกค่อนข้างสูง เมื่อไหร่ที่เราเจอทีมใหญ่อย่างเช่นทีมอันดับ 1 อันดับ 2 แล้วเราเอาชนะได้ เราจะเก็บคะแนนได้อย่างเยอะมาก แต่ในทางกลับกัน เราจะต้องไม่ไปแพ้ทีมที่มีอันดับต่ำกว่าเรา เราจะโดนหักแต้มเยอะเหมือนกัน แต่สมมุติว่าถ้าเราสู้อย่างเต็มที่ในแง่มุมกลับกัน เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เช่นกันครับคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจดีๆจากรุ่นพี่เจ็ดเซียนนะ ผมเองผมเข้าใจครั้งนี้มันดูยากเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอะไรๆมันจะพลิกโผไม่ได้นะครับ ยิ่งเห็น นักกีฬาตัวหลักๆของทีมชาติไทยในปีนี้เนี่ยออกไปเล่นยังลีกต่างประเทศซะส่วนใหญ่ก็คาดหวังเหลือเกินว่านักกีฬาเหล่านี้จะใช้ประสบการณ์ที่มีช่วยให้ทีมแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คืออัปเดตวอลเลย์บอลที่ผมนำมาเล่าและนำมาขยายให้คุณผู้ชมได้ฟังประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับ Big Champ หน่อยนะครับ